ฮัลโหลสบายดีทุกคนคลิปนี้แม่เล็กสิมารีวิวอันกินวิตามินผมเนาะมื้อนี้เนาะกินตอนเช้าเนาะหลังจากหัดแผ่นรัดแอวไปแล้วแม่เล็กก็สิมากินวิตามินผมเนาะดูแลตัวเองดูแลทั้งหุ่นแล้วก็ดูแลทั้ง ผมเนาะเบิ่งแต่เส้นผมเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือเปิดไฟทางล่างให้เบิ่งเลยเวลาเวลาเฮาอยู่กลางแจ้งก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนโคตรบ่มั่นใจแหละแต่ว่าก็ย่ามันเนาะถ้าให้แบบพ่นผมมันขึ้นยาวแล้วมันก็แบบสิปกปิดเมิดแถวนี้ที่ว่าผมล้นผมอันนั้นเนาะอันนี้นี่ขึ้นแบบบักหลายๆเห็นบ่ไหลผมนี่นะต้นผมนี่คือแบบดำดำๆน้อยๆนี่แม่นหมดเลย เนาะคลิปนี้มันก็ สิมาส่วนกินอ่า วิตามินคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะเว้าหลายก็คือแบบคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะอันนี้จะเป็นแท็บเล็ตเด้อเฮากินกินกับน้ำเนาะทุกคนเนาะกินตอนเช้าก็ได้ก่อนนอนก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่ว่าแม่เล็กแม่นกินตอนเช้าเนาะ ตอนท้องว่างเพราะว่ามันเป็นวิตามินมันก็จะดูดซึมได้ดีกว่านะ กินง่ายเด้อทุกคนเด้อแล้วก็ตามมาตัวนี้เนาะ จะเป็นเม็ดเม็ดกัมมี่เนาะ ตัวนี้มันจะช่วย บำรุงผมหยุดผมร่วงแล้วก็ปลูกผมใหม่เฮ็ดให้ผมขึ้นใหม่แบบเป็นเส้นใยแบบว่ามีน้ำหนักแล้วก็แบบแข็งแรงมีชีวิตชีวาประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ แบบเวลาแบบผมเฮามันล้นแล้วมันบ่ขึ้นหลายปีแนะนำให้กินตัวนี้เนาะเพราะว่าแม่เล็กเองก็แบบผมล้นหลายปีแล้วตั้งแต่เกิดลูกตอนนี้ลูกก็ได้แปดปีปลายแล้วผมก็บ่เคยขึ้นหั้นนะจนมาอยู่ฝรั่งมากินตัวนี้เนาะได้สามเดือนนี่แหละผมขึ้นขึ้นเห็นบ่ขึ้นแล้วก็ผมยาวไว้อีกได้ทุกคนเห็นบ่อันนี้คือเปิดไฟทางล่างในตั้งเปิดให้เบิ่งเลยว่ามันเห็นเส้นเห็นผมเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเห็นบ่ แบบมันเป็นจังซี่เลยโตขึ้นไหมก็ขึ้นโตมันยาวไปแล้วก็ยาวอันนี้คือใช้เวลาแต่สามเดือนเนาะ วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็คือจะได้สี่เดือนที่แม่เล็กมาอยู่ฝรั่งเนาะอันนี้คือเขากินเม็ดกัมมี่เนาะอันนี้กินง่ายเนาะ กินคู่กันไปมันจะหยุดผมร่วงเนาะหยุดผมล้นปลูกผมใหม่สำหรับคนที่ว่าผมล้นมาหลายปีบ่ขึ้นแล้วแล้วก็อยากปลูกผมใหม่หั่นนะทุกคนแนะนำให้กินเนาะตัวนี้ส่วนตัวแม่เล็กเองแบบผมล้นล้นบ่เคยขึ้นบ่เคยมีลายผมแบบนี้มาก่อนเลยบ่เคยมีมัดผมขึ้นก็บ่เคยมีตอนอยู่ลาวแม่เล็กแห่งขับรถจักรเนาะ ขับรถจักรแล้วแบบนี้เฮามัดมัดผมขึ้นแล้วก็เปียผมหั่นนะเปียผมแต่ว่าก็บ่เคยเห็นแบบนี้หั่นนะทุกคนบ่เคยเห็นเนาะแต่ว่ามานี่มันขึ้นหั่นนะแม่เล็กโคตรดีใจดีใจที่มันขึ้นเนาะตอนหากะมาเห็นบ่แม่เล็กไลฟ์สดนะถ้าผู้ใดติดตามแม่เล็กดนเนาะสิเห็นแม่เล็กไลฟ์สดช่วงนั้นแบบโคตรกุ้มใจโคตรน้อยใจโคตรแบบ โอ้ยเสียใจคิดผิดที่สุดว่าโอ้ยเฮ็ดจังได๋น้อมาอยู่ฝรั่งคือแบบผมล้นเนาะแท้เอาว่าย่านมันบ่ขึ้นหั่นนะแต่ว่าเพราะว่าตอนอยู่ลาวตั้งแต่เกิดลูกผมมันก็ล้นล้นมาตลอดบ่เคยว่าสิบ่มีผมล้นหั่นนะแบบล้นแล้วมันบ่ขึ้นหั่นนะแม่เล็กก็เลยย้านมาอยู่ฝรั่งแล้วแบบมันล้นผิดปกติได้แบบนี้ล้นแท้ล้นว่าล้นหลายหั่นนะเดี๋ยวสิไปเอาผมมาให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ล้นแท้ล้นว่าเนาะทุกคนเนาะตอนนี้แม่เล็กไปจับผมมาแล้วเนาะล้นแท้ล้นว่าแม่เล็กก็เลยอันแบบ แบบตกใจค่ะนะตกใจย่านมันล้นแล้วมันสิบ่ขึ้นคือตอนอยู่ลาวแต่ว่าบังเอิญแม่เล็กไปค้นคว้าหาแบบวิตามินที่ว่าบำรุงผมหยุดผมล้นปลูกผมใหม่สำหรับผมที่ว่าล้นหลายปีแล้วบ่ขึ้นเนาะบ่เคยมีไรผมแบบนี้นะ ปลูกผมใหม่เฮ็ดให้ผมขึ้นมาใหม่นี่แบบเป็นเป็นเส้นใหญ่แข็งแรงบ่แม่นเส้นแลบเส้นบางแบบบางเทื่อแบบผมขึ้นใหม่เนาะมันก็สิเป็นเส้นน้อยแบบมาล่องก้องก้อยบ่แข็งแรงสินะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันขึ้นใหม่นี่แบบเป็นเส้นใหญ่เนาะเท่าๆกับผมที่ว่ามันมันอยู่เก่าแล้วอะนะแบบแข็งแห้งแห้งเนาะทุกคนเนาะตอนนี้มันเป็นเม็ดกัมมี่ได้แม่เล็กก็มากินเนาะ กินแล้วก็เว้าไปนำเนาะทุกคน คือแบบว่าดีใจแห้งมากินตัวนี้แล้วมันเห็นผลนะนะก็เลยแบบมาแนะนำเนาะตอนคลิปแรกที่แม่เล็กหากระซื้อมากินทำอิฐนะแบบช่วงอันเดือนแปดพุ่นแหละ เนาะ ก็เคยว่าว่าเออเขาไปติดตามไปพร้อมกันเบิ่งว่ามันจะได้ผลบ่ถ้าได้ผลแม่เล็กจะมาบอกเนาะจะมาอัปเดต แม่เล็กเคยฝากไปในคลิปนั้นเนาะแต่ว่าบัดนี้มันกินไปหมดอ่าสุดนึงแล้วก็ แบบเนื่องจากว่าเขาก็เงินน้อยแด่อันนี้ก็บอกความจริงเนาะเงินน้อยแด่แม่เล็กก็เลยพัก พักแบบ มันก็มีอาการแบบคันหัวคันหยังได้หั่นแหละก็บ่ได้เอะใจบ่ได้เบิ่งบ่ได้สังเกตตัวเองเนาะ ก็สระผมไปปกตินี่แหละผ่านไปสาม สามอาทิตย์เนาะแล้วก็แบบ จะเข้าอาทิตย์ที่สี่เกือบจะเข้าเดือนหนึ่ง ผมแบบ มัดผมขึ้นมัดผมขึ้นก็บ่ได้สังเกตตัวเองนะมื้อนั้นแหละแบบ ผมมันขึ้นหลายหลายแล้วก็แบบสังเกตแล้วก็แบบ มาซุ่มกล้องแล้วก็เห็นแบบผมไล่ผมมันขึ้นหลายหั่นน่ะโอ้ยโคตรดีใจก็เลย กลับมาแม่เล็กก็เลยมาซื้อชุดที่ซองนี่มากินเนาะทุกคน ชุดที่ซองนี่ก็สิหมดแล้วสิหมดแล้วมันมันเข้ามากลางกลางกระปุกละเนาะไก่สิหมดครึ่งนึงละ แล้วบัดนี้สิให้เบิ่งเด้อผมที่มันล้นเนาะทุกคนเห็นบ่ ผมมันล้นมันเต็มท้องเลยทุกคนคือคลิปก่อนก่อนหน้านี้แม่เล็กปล่อยไปกะให้เบิ่งอยู่แล้วเนาะผมตัวนี้กะเคยว่าว่าไลฟ์ไลฟ์คลิปไลฟ์สดก็ว่าสิให้เบิ่งแต่ว่ามันอยู่ในห้องน้ำเนาะแต่ว่ามื้อนี้อัดในห้องก็เลยไปจับมาให้เบิ่งเนี่ย อันนี้คือผมแม่เล็กเนาะ บ่แม่นผมตุยอกตุยาผมเรามันผมสั้นๆแล้วก็เป็นผมสีขาวเนาะเพราะว่าเขาเจ้ากับคนเฒ่าเนาะอันนี้คือผมแม่เล็ก อันนี้คือเฉพาะผมล้นตอนเฮาวีผมมัดผมแล้วก็ เก็บเอาน้ำพื้น เก็บเอาน้ำวีเนาะบ่ได้นับโตโตที่มันล่นอยู่ในอ่าลงตอนเฮาสระผมมันลงอยู่ในท่อน้ำอันนั้นบ่ได้ไล่เนาะบ่ได้เก็บขึ้นมาเนาะอันนี้คือแบบล้นแท้ล้นวาเด้อทุกคนเด้อถ้าบ่ได้ผู้ใดที่ว่าเจอปัญหาแบบนี้ล้นแบบนี้ล้นลายแบบนี้ล้นแล้วบ่ขึ้น ตอนอยู่ลาวก็เป็นแบบนี้แหละทุกคน ตอนอยู่ลาวก็เป็นแบบนี้เนาะทุกคนแต่ว่าตอนอยู่ลาวมันบ่ได้ล้นแบบว่า จนล้นแท้ล้นว่าจนมีบ่อนนอนนี่หยังแบบนั้นแด้หั้นนะอันนั้นก็บ่ค่อยได้ตกใจเนาะแต่ว่ามานี่หันแบบมันล้นหลายผิดปกติแม่เล็กก็เลยตกใจหั้นนะก็เลยแบบหาตัวช่วยมากินเนาะแต่ว่าตอนนี้เจอแล้วก็สิกินไปอันนี้เข้าสุดที่สองก็ครึ่งแล้วเนาะหมดสุดนี้ก็สิกินมีสุดที่สี่ที่ห้าอีกต่อไปแล้วแม่เล็กสิกินต่อไปเนาะโดยเฉพาะตัวกัมมี่ตัวนี้นะได้ขายดีมีคนสั่งหลายเพราะว่ามันกินง่ายเนาะคนที่ขี้เกียจขี้เกียจอ่า กินแบบแท็บเล็ตหั่นนะก็กินไปแต่สุดเดียวแล้วก็แล้วแล้วก็กินตัวกัมมี่ต่อไปเนาะแต่ว่าแม่เล็กจะอดกินให้มันหมดสามสุดแล้วก็ต่อไปก็สิกินแต่เม็ดกัมมี่หั่นเนาะเนาะทุกคนเนาะถ้าผู้ใดสนใจอยากมีผมขึ้นแบบลายๆแบบนี้หั่นนะแนะนำเลยเด้อเห็นบ่ตัวนี้มันขึ้นแบบมันเริ่มยาวไปแล้วเนาะแล้วมันก็มีอันขึ้นใหม่ๆนี่นะทุกคนเห็นบ่มันบ่ได้ปิ้นไปทางไฟเนาะมันก็เลยแบบบ่ค่อยเห็นซูมเห็นบ่อันนี้คือแบบผมแท้ผมจริงของเล็กเลยเนาะตัวนี้เนาะอันนี้มัดผมเห็นบ่ตอนอยู่ลาวบ่เคยมัดผมเพราะว่าผมลายแต่ว่ามาอยู่นี่ผมมันล้นเรือน้อยก็เลยได้มัดเนาะตอนอยู่ลาวผมลายมัดบ่ได้มันเจ็บเจ็บหนังหัวเนาะทุกคนมันหนักเด้เนาะโอเคเนาะผู้ใดสนใจแบบแผ่นรัดแอวก็สั่งได้หรือว่าสนใจเอ่อวิตามินผมก็สั่งได้เนาะแม่เล็กจะฝากเครื่องต้นเดือนนี่แหละเด้อทุกคนเด้อต้นเดือนปีใหม่สองพันยี่สิบสี่นี่เนาะเดือนหนึ่งเนาะโอเคเนาะทุกคนผู้ใดสนใจแมนเคียวสั่งเด้อสั่งเครื่องตอนนี้หรือว่าบ่เนื้อนอกเหนือจากที่แม่เล็กเว้าในคลิปเนาะมีอย่างอื่นที่ทุกคนที่ลูกค้าอยากได้อยู่ฝรั่งหั่นน่ะก็สั่งได้เนาะเพราะว่าสั่งปุ๊บแม่เล็กก็สิฝากเครื่องไปบ่ได้ท่าด้นเนาะเพราะว่าตอนนี้แบบเร่งไกลสีฝากแล้วแม่เล็กก็เลยลงคลิปดูๆเด้ถ้าผู้ใดสนใจก็เคียวสั่งเข้ามาเนาะสั่งเครื่องตอนนี้บ่ได้ท่าด้นเด้อแต่ถ้าว่ากายที่ว่าแม่เล็กฝากเครื่องล็อตนี้พุ่นก็จะได้ถ้าอีกล็อตใหม่จะได้ด้นนะถ้าผู้ใดสนใจแม่นให้เคียวสั่งเคียวทักเข้ามาเนาะทุกคนเนาะโอเคบายบายเด้อทุกคนเด้อขอบใจสำหรับคนที่ว่าอุดหนุนแล้วก็แบบโอนเงินมาแล้วสำหรับสั่งเครื่องนะทุกคนเนาะโอเคขอบใจหลายๆที่ว่าแบบเชื่อใจกันเนาะอันนี้แม่เล็กกินแท้กินจริงได้ผลแท้แล้วจึงมารีวิวเนาะตอนช่วงห้าก็เริ่มกินก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปได้บ่ได้สนใจเลยเพราะว่าบ่ได้เอะใจบ่ได้แบบปานนั้นหั้นนะบ่ได้คิดว่ามันสิขึ้นแต่ว่าอันนี้มันก็ผ่านมาสามเดือนจะสี่เดือนคือมันเห็นผลชัดเจนเห็นบ่ทุกคนมันเห็นผลชัดเจนผมมันขึ้นขึ้นลายแบบนี้นะผู้ใดบ่เชื่อก็ให้เบิ่งแต่หัวนี่แหละแล้วก็เลื่อนเบิ่งรูปแม่เล็กรูปเก่ามีบ่ไรผมที่แบบมันเป็นจังซี่น่ะบ่มีเนาะตอนแม่เล็กหาก็ขึ้นเครื่องมาหั่นน่ะแม่อ่าให้ทุกคนขึ้นยนต์เนาะแม่เล็กก็ลงคลิปแล้วก็ลงแบบรูปอีหยังหั่นนะไปเบิ่งโลดอันนี้บ่ได้มีเลยไรพอกไรผมนี่นะรูปเนาะแต่ว่าตอนนี้หั่นคือแบบภูมิใจแฮงดีใจที่ผมมันขึ้นนี่แหละแต่ว่าอันนี้คือทางหน้าซื่อๆเด้อทุกคนแม่เล็กบ่อยากสิแบบโซทางในเพราะว่าวีผมแล้วเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเฮ็ดแบบเปิดแล้วก็วีไปแบบใจให้เบิ่งทางในคือทางในก็แบบป่งเอาแท้เอาว่าเวลาคันนี่แม่เล็กจะกวักกวักกวักกลางคืนดึกๆมามันคันหัวนี่นะทั้งๆที่ห้ากะสระผมคือแบบมันคันแบบผมมันป่งใหม่แห้งเฮาสระผมใหม่ๆหั่นคือแบบเฮาเปิดหูคุมคนหัวผมเฮานะมันจะแบบแห้งคันเพราะว่าผมมันซีโจโดเจเดมันอยากขึ้นหั่นนะมันคันคันสังเกตเบิ่งเด้อผู้ใดที่ว่าซื้อไปคันไปผ่านไปเดือนนึงให้ทุกคนสังเกตเบิ่งหัวตัวเองเนาะแล้วก็เบิ่งผมตัวเองอยู่ไล่ผมนี่นะให้สังเกตเบิ่งเนาะผ่านไป บ่ฮอดเดือนก็ได้นะซะสองอาทิตย์ขึ้นไปเบิ่งโลดว่ามันจะมีอาการคันแล้วก็แบบผ่านไปเดือนปลายสองเดือนแล้วก็มาเบิ่งหัวตัวเองมันจะมีผมขึ้นจังซี่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าต้องได้กินต่อเนื่องนะบ่แม่นว่าแบบกินแล้วพักกินแต่ชุดเดียวจะเห็นผลบ่อันนี้เราต้องกินต่อเนื่องนะแต่ว่าแม่เล็กกินชุดนึงแล้วเฮามาพักเนื่องจากว่าบ่มีเงินเนาะแล้วแบบมันขึ้นมันขึ้นแล้วบัดนี้เฮาฮู้ว่ามันได้ผลหั้นนะเฮาก็ต้องได้กินเนาะต้องได้กินต้องได้บำรุงเนาะตอนช่วงที่ว่าเฮาฮู้ว่าผมเฮามันร่นๆๆหั้นนะให้เฮาเคี้ยวกินตอนนั้นหากผมเฮามันยังใหม่มันยังมีรูขุมขนให้เฮาเคี้ยวกินเคี้ยวบำรุงมันจะเห็นผลไวเนาะคือแม่เล็กนี่เมื่อก่อนนี่บ่ฮู้เนาะแบบมันก็บ่มีอยู่แด่อยู่แล้วบ้านเฮามีแต่แชมพูซื้อมาใช้ก็บ่ได้ช่วยอีหยังเนาะมันก็บ่ได้เห็นผลตอนใส่แชมพูมันก็บ่ได้ขึ้นหลายปานนี้เนาะทุกคนก็เลยแบบว่าบ่บ่ได้แบบตื่นเต้นปานนี้หั้นนะเนาะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเห็นผลแท้ก็เลยแบบโอ้ยอยากแนะนำเนาะก็บ่อยากให้ผู้ใดเสียเงินก็อยากให้มันได้ผลแท้หั้นแหละเนาะทุกคนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้แม่เล็กฝากไว้เพียงโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อเพราะว่าเว้าหลายแล้วเนาะหลายนาทีหลายทุกคนก็สิบ่อยากเบิ่งเนาะบ๊ายบายขอบใจที่อุดหนุนกันเด้อขอบใจหลายๆเนาะผู้ใดที่ว่าสั่งเครื่องก็อดใจรอท่าเนาะเดี๋ยวสิให้อันผัวแม่เล็กติดต่อหาเด้อ